เป็นตำนานนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้กลับมาประเทศไทยค่ะอีกครั้ง
께 서 태국에 와서 이 활동을 하 게 되 신 소감, 태 국 공연 소감. 네.
네, 오랜만에 불러주셔서 감사하고요. 네, 어, 태국은 제가 좋아하는 어, 곳이기 때문에 또 방콕에 와서 기분이 좋습니다.
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เชิญผมมาในงานนี้แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผมชอบมากๆ ก็เลยดีใจมากๆที่ได้มาในครั้งนี้นะคะ
ค่ะอยากจะถามถึงผลงานซีรีส์ค่ะว่าซีรีส์ในปีหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเชิญค่ะ
내 년 드라마 작품 계 획 있 으신 지 드 라마요.
네, 내년에 어, 드라마를 하는데 아마 한 두 작품 정도 할 것 같아요. 많이 기대해 주시기 바랍니다.
ปีหน้าก็จะมีผลงานซีรีส์ประมาณสองเรื่องนะคะฝากทุกคนช่วยรอติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะอยากจะพูดถึงแผนในอนาคตค่ะแล้วก็ inspiration นะคะในการทำงานของคุณเรนคืออะไรค่ะ
미래 의 앞 으로 계획 그리 고 지 금 작업 하 실 때 어 디서 영 감을 받 으신지
어, 앞으로 계획은 새 앨범이랑 그다음에 콘서트 계획이 있고요. 어, 그다음에 드라마 네, 준비 중입니다.
ก็ในส่วนของปีหน้านะคะก็จะมีอัลบั้มมีเพลงใหม่แล้วก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็ละครที่บอกไป 그리고 어디에서 영감을 받으신지 작업하실 때 어디에서 영감을 받으신지
어, 네, 뭐 작업할 때는 어, 글쎄요, 뭐 영감 받는 거는 뭐 여러 가지가 있는데 어, 뭐 요즘은 뭐 그림을 보고도 어떤 뭐 그냥 어, 생활 속에서 영감을 많이 받는 것 같아요.
เอาจริงๆแล้วแรงบันดาลใจเนี่ยก็มาจากหลายที่นะคะแต่ส่วนมากก็เป็นในชีวิตประจำวันใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งต่างๆ
ค่ะต่อมาค่ะอยากจะถามถึงบรรยากาศค่ะงานเทศกาลนะคะที่ศูนย์การค้า centralwOrld ของเราที่คุณเรนได้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
오늘 백 화점 연말 축제 장식 오셨 을 텐 데 소 감 어떠세 요?
네, 어, 무엇보다도 태국에 계신 시민 여러분들을 만나 뵙게 돼서 너무나 영광스럽고 너무 반갑습니다.
ก็อย่างอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าดีใจมากๆที่ได้เจอกับชาวไทยทุกๆคนแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆประทับใจมากๆที่ได้มางานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงการร่วมฉลองเคานต์ดาวน์ค่ะที่ได้รับการทาบทามมาที่ขนานนามว่า
이번 카운트다 운 이벤트 제 안 이 들어왔을 때 기 분이 어떠 셨는 지
Times Square of Asia รู้สึกยังไงบ้างคะ
아, 너무 반가웠어요.
รู้สึกยินดีมากๆเลยที่ติดต่อมาให้มางานนี้ค่ะ
อยากจะทราบถึงโชว์สุดพิเศษค่ะที่วันนี้นะคะจะนำมาให้แฟนๆได้ชมค่ะ
오 늘은 팬분들을 위해 어떤 특별 한 무 대를 준비해 오셨는지
어, 최근에 뭐 신곡도 준비했고요. 그리고 여러분들이 처음에 좋아했던 아, 그런 곡들도 준비했습니다.
ก็เตรียมมาทั้งเพลงที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับแล้วก็มีเพลงที่เชื่อว่าทุกคนชอบแน่ๆเตรียมมาให้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะต่อมานะคะสุดท้ายค่ะ
마 지막으로
หากคุณเรนนะคะเลือกขอพรได้หนึ่งข้อในคืนนี้จะขอพรอะไรและขอให้ใครค่ะ
소원 하나 비실 수 있다 면 어떤 소원 그리 고 누구 한테 누구를 위해서 소원을 비시고 싶은지
어, 그냥 태국에서 나중에 어, 파타야나 푸켓 뭐 이런 좋은 데서 어, 살아보고 싶습니다.
ก็อยากจะขอพรให้ในอนาคตเนี่ยได้มาอยู่ที่เมืองไทยอาจจะเป็นพัทยาหรือว่าที่ภูเก็ตอยากจะลองมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยครับ